ว่าด้วยเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นความรักความผูกพันในทุกรูปแบบเพื่อนก็ด้วยคนรักก็ด้วย คราวนี้คนรักกันจริง ๆ ที่เขาจูงมือกันไป ไปจดทะเบียนสมรสละ
อืม
เลือกวันนี้ฤกษ์งามยามดี ไปดูกันที่เขตบางรักค่ะที่นี่เขามีกิจกรรมทุกปีนะคะ ไปดูบรรยากาศค่ะก่อนเริ่มงานกันเลยคุณผู้ชมปีนี้ ชื่องานเขาตั้งในธีมนะคะว่า พรหมลิขิตผูกพัน รักนิรันดร์ณบางรัก หรือว่า Love Infinity นะคะ มีคู่รักหลายคู่เลย พร้อมใจกันมาด้วยชุดสีชมพู สีขาวนะคะ แสดงออกถึงความรักของพวกเขา จากการสอบถามคู่แรกที่มาต่อแถวค่ะ เป็นคิวแรก ๆ ในการจดทะเบียนสมรส นอกสถานที่ในครั้งนี้บอกก่อนว่า ครั้งนี้ปีนี้จัดที่ศูนย์การค้า Jewelry Trade Center นะคะ เขาบอกว่าที่มาถึงที่นี่นะคะ มาตั้งแต่เช้ามืด ออกจากบ้านจากอยุธยา ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 3ค่ะ แล้วมาถึงที่นี่ตี 5โดยเชื่อว่าการจดทะเบียนสมรสกับสำนักงานเขตบางรัก ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้ว แล้วก็จะทำให้ชีวิตรักของทั้งคู่เนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ
เป็นชื่อที่เป็นมงคลฮะแล้วก็คิดว่าการมาจดทะเบียนที่นี่ มันจะเป็นความทรงจำที่ดี เพราะว่าคำว่าบางรักฮะ
เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกก็คือดีใจครับที่ได้พาแฟนมาจดทะเบียนที่นี่ครับ
คู่รักที่จะไปจดทะเบียนที่บางรักวันนี้เนี่ยจริงๆเขามีการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้ากันไปแล้วนะคะคุณผู้ชม 15 มกราคมถึง 12 กุมภาตั้งเป้าเนี่ย789 คู่ แล้วก็เปิดให้กลุ่มคู่รักเพศทางเลือกอะค่ะ มาจดแจ้งกันด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่มีแค่คู่หญิงชายที่จะมาจดทะเบียนสมรสกัน ทีนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่วันนี้ล่าสุดเลย มีคู่ที่มากันแล้วเนี่ย 989 คู่เกินไปเยอะแล้วนะคะ แต่ละคู่ที่มาท่านจะได้รับของที่ระลึก แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ ทะเบียนสมรสทองคำ 12 ฉบับค่ะ แล้วก็จะเปิดให้บริการเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันไป ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นของวันนี้ ยินดีด้วยกับทุกคู่นะคะ